650 ตันฟักสดนะครับฟักสด เชียงกลาง 400 ตันวันที่21 กุมภานะครับมีการรู้กันในที่ประชุม เดียวเล่นที่ตรวจมาตรวจอะไร
ตลาดให้ดินเตอร์เพราะว่าตอนนี้ข้าวโพดหวานมันล้น มันหนุ่มมีที่ไป เจ้าบ้านก็เลยมีที่ขายแล้วก็เลยอายุของมัน อันนี้ก็สมเกียรติโทรมา ก็เลยเดี๋ยวพี่จะลองประสานไปที่เชียงใหม่ดูหน่อยแล้วก็พอดีไปประสานไปที่เชียงใหม่คือที่ห่างลงตอนนั้นก็คือที่จริงอ่ะ
ผู้ประกอบการคือที่เขามาปล่อยเมล็ดพันธุ์นะครับ ตามที่ผมลงพื้นที่ เพราะว่าคือบางครั้งเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยแต่ก่อนเคยได้โควต้าวันละอาทิตย์ละ5 คัน มันเหลืออาทิตย์ละ2 ลำนะครับมันเหลือน้อยลง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบริษัทที่รับซื้ออยู่ที่เชียงใหม่กับลำปางเนี่ยเขาลดกำลังการผลิตลง ซึ่งเราไม่รู้ปัญหา คราวนี้มันก็เลยทำให้เกษตรกรนะถ้ามีที่ซื้อดีนะอาจจะลงชื่อ ให้ทางคุณหนุ่มเลยว่าเกษตรกรต้องการขายแบบนี้ไหมในราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า
ของผลผลิตนะครับ เมื่อกี้มีการแจ้งว่ามีทั้งในโควต้าและนอกโควต้านะครับ ก็คือในส่วนนอกโควต้าเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนว่าเกษตรกร เขาก็ได้รับผลกระทบ แต่ถามว่าความที่มันกระทบมาแล้วเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาลงทุนด้วยความเสี่ยงเนาะคือไม่ได้ไปขึ้นโควต้าตรงกับทางบริษัทผู้ที่รับซื้อครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกับข้อมูลตอนแรกที่ผมได้มาว่าทางบริษัทไม่รับซื้อ ครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงรีบมาเลยทันที นะครับ ตอนนี้ข้อมูลที่ต้องการจริง ๆ เลยก็คือว่าเกษตรกรที่อยู่ในโควต้าที่ต้นแห้งไปแล้ว ที่บอกว่ามันเป็นส่วนต่างที่บริษัทเท่าไหร่ ครับ สิ่งที่ผมต้องการวันนี้ก็คือมีอยู่เท่านี้ครับ ผมจะได้วางแผนในการกระจาย เรียกได้ว่ามันคือวัตถุดิบทดแทนอาหารสัตว์เนี่ยที่มีอยู่ออกไปให้ได้ เยอะมากที่สุดหรืออาจจะออกไปได้ทั้งหมดเลยมากกว่าครับ ครับผม
แกจะมาให้ข้อมูล
อันนี้จะเหลืองกว่า
ถ้าเหลือง
นี่คงฝัก
เหลืองระดับนี้ต้องเป็นฝักครับฝักแกะเปลือกไปครับ
เกษตรกรสวัสดีครับ
ครับ
เกษตรสามรอบ
เป็นอาหาร
เกี่ยวอีกจะดูว่ามัน
ก็ผมบอกคุณละว่าต้องขึ้นมั่น
จะลาเข้า
ขึ้นหน่อแล้วแต่เขา
คือไม่ใช่ครับดู
ความชื้น ความสด
ความ
อ๋อได้อยู่เนาะ
ว่ามัน
ถ้ารักษาความชื้นไว้
ต้องอธิบายตรงนี้ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเกษตรกรมีแน่ ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมซื้อคุณโกงน้ำหนักซื้อหรือเปล่าทำไมฉันไม่หนักเท่าข้าวโพดอาหารสัตว์ ปัญหาคือตรงนี้ครับข้าวโพดอาหารสัตว์เขาพอเวลาอายุขนาดนี้
มันเต็ม
ฝักได้แบบนี้เขายังมีน้ำภายในต้นลักษณะของโครงสร้างเขาจะไม่ใช่แบบนี้ฮะ อันนี้คือเขาฟีบแล้ว เพราะว่า